เหล่าเดอะสตาร์พบปะแจกลายเซ็นแฟนคลับอย่างใกล้ชิดในวันวางแผงวันแรกของอัลบั้ม ten Years of Love บทเพลงรักจากเดอะสตาร์
ทำเอาชั้นล็อบบี้อาคาร จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่เล็กลงไปถนัดตาเลยเลยค่ะ เมื่อกองทัพเดอะสตาร์แท็กทีมมาแจกลายเซ็นให้กับบรรดาแฟนคลับที่มาต่อแถวรอซื้อซีดีอัลบั้ม ten Years of Love บทเพลงรักจากเดอะสตาร์ซึ่งนอกจากความพิเศษในอัลบั้มนี้แล้ว พวกเขาเลยถือโอกาสอัปเดตความพร้อมเกี่ยวกับคอนเสิร์ต ten Years of Love The Star in Concert ให้แฟนๆได้ติดตามกัน ก่อนที่จะได้ไปสนุกกันแบบสุดเหวี่ยงในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิม รักเธออยู่ตรงนี้
เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
บรรยากาศวันนี้ก็แฟนคลับมารอพวกเรากันเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ก็พวกเรามาแจกลายเซ็นกันค่ะ
ใช่ครับก็วันนี้พวกเรามาขายซีดีนะครับคืออันดับแรกคือไม่ใช่น้องซีดีนะครับน้องซีดีเราไม่ขายเพราะว่า
ครับเพิ่ง เอาไม่น่าละซีดีไม่อยู่เลยพี่อ๋อ
ใช่ไหม <laughs> ก็คือวันนี้เนี่ยเรามา บอกกล่าวนะครับว่าซีดีของเราวางขายแล้วอัลบั้มซีดีวางขายแล้วนะครับแล้วก็ส่วน box set ใช่ไหมครับก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นี้นะครับก็ก็จะวางวางขายให้แล้วเหมือนกันนะครับก็วันนี้เราจะขายซีดีพร้อมกับแจกลายเซ็นด้วยนะครับ
ความพิเศษของอัลบั้มนี้นะครับก็จริงๆอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่พิเศษอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเป็นอัลบั้มสิบปีของพวกเราเดอะสตาร์นะครับก็ดีใจมากๆครับที่พวกเราปีสิบนะครับก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆทั้งหลายท่านนะครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากครับแล้วก็ความพิเศษก็อยู่ที่ singer ต่างๆเพราะว่าทุกเพลงจะมีความหมายที่เราขอบคุณคนดูทุกๆคนแล้วก็แฟนๆทุกคนสิบปีนี้ครับผม
ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมกันเรื่อยแล้วครับ เริ่มซ้อมกันเรื่อยๆแล้วเพราะว่าคอนเสิร์ตอีกสองอีกสองอาทิตย์กว่าๆก็เริ่มแล้วครับ ยี่สิบเจ็ด ในรอบแรกเลย ก็รู้สึกว่าเป็นรอบเดียวเหลือแค่รอบเดียวด้วย อีก สอง รอบนี่เต็มไปแล้วนะครับ ยังไงก็อยากให้ติดตามเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มซ้อมกันแล้ว แล้วก็มีโชว์ที่หลากหลายมากๆแน่นอน เพราะว่า ห้าสิบ คนเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นทุกคนที่ได้ทำอะไรที่แตกต่างหลากหลายจะมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยยังไงต้องติดตามในคอนเสิร์ตครับ
ฝากนะคะ ฝากทุกคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็ฝากทุกคนที่เอ่อยังยังยังไม่มีบัตรนะคะ ก็วันที่ เจ็ด นี้ก็ยังเหลืออยู่เอ่อนิดหน่อย แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมสนุกกันค่ะ เพราะว่าโชว์ทุกๆโชว์ที่เราตั้งใจทำเนี่ยรับรองว่าทุกคนจะได้ความสุขอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ ก็เจอกันค่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ค่ะ